โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ผมเบสเหรียญไทย ก็เห็นเหรียญแสตมป์นะครับ เล็กๆแบบนี้นะครับ ด้านหลังแบบนี้ ก็มีคนเล่นหากันนะครับ เหรียญแบบนี้นะครับ จะเรียกว่าเหรียญก็ได้นะแต่ว่าจะเป็นคล้ายๆนะครับ แสตมป์นะครับ ตีเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ขนาดก็ไม่ใหญ่มากครับ แต่เพื่อนๆรู้ไหมว่าแสตมป์แบบนี้นะครับ หายาก หายากแล้วก็มีราคาด้วย ซึ่งไอ้แสตมป์แบบนี้เนี่ยก็จะเป็นแสตมป์ของรัชกาลที่ 5 นะครับ ในช่วงที่พระองค์นะครับทรงเสด็จไปประพาสยุโรป เพื่อนๆดูนะเป็นเนื้อเงิน ตัวหนังสือสวย ข้างหน้าเพื่อนๆก็จะเห็นลายเซ็นนะครับ เล็กๆนะครับ บริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นนะครับลายเซ็นจุฬาลงกรณ์ บริเวณตรงรอบๆตรงนี้เพื่อนๆก็จะเห็นเป็นรอยคล้ายๆแบบยุบลงไปนะครับ ซึ่งจะเป็นรอยคล้ายๆว่าเป็นการตีตราแสตมป์ในสมัยก่อนนะครับ เมื่อก่อนนี้ก็จะใช้เป็นรอยปั๊มแบบนี้นะครับ เหรียญนี้นะครับ อายุเยอะนะครับ ตั้งแต่รศ. 126 แล้วนะครับ ถ้าเทียบเป็นปีพศก็24 กว่าๆนะครับผม มีข้อความเสด็จกลับจากยุโรป สภาพอย่างเงี้ยยังเล่นได้นะครับ หลักหมื่นนะครับผม ขั้นต่ำเนี่ย 15,000 สวยๆเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ แต่ก็ต้องระวังของปลอมกันด้วย ก็จะต้องพิจารณานะหลายๆอย่าง พิจารณาจากจุดนะครับที่ว่าน้ำหนักนะครับ ขนาดของน้ำหนักแสตมป์นะครับ แล้วก็เนื้อนะครับ ที่สำคัญเลยในลายเซ็นตรงนี้นะครับ ต้องเป็นลายเซ็นที่เรียกว่าใช้มือแกะลายเซ็นนะครับ ตรงนี้นะครับ นะถึงจะได้ราคาดีนะครับ อันนี้เป็นเหรียญเก็บมานานนะครับ ดูครับ ไม่มีการบวม ไม่มีการอะไรทั้งนั้นนะครับ เป็นเหรียญแสตมป์ที่มีราคาสูง โอเคนะครับ ใครที่มีเนี่ย ดูไม่เป็นไม่เป็นไร ส่งรูปมา ส่งรูปมาเดี๋ยวผมดูให้ครับ ว่าของแท้หรือของปลอมครับ รายละเอียดอยู่หน้าช่อง ช่องผมจะทำคลิปไม่ยาวนะ เพราะว่าขี้เกียจนะพูดมากนะครับผม ให้สั้นๆนะครับ เข้าใจง่ายนะผม แบบนี้ หน้าแบบนี้ มีลายเซ็นตรงนี้ ข้างหลังเสด็จกลับจากยุโรป รศ. 126 หรือ รศ. 127 ขึ้นไปเนี่ย มีราคานะครับผม ยิ่ง 127 เนี่ย คนเขาถามหากันให้ควัก แต่จะหามาได้หรือเปล่าก็อีกเรื่องนึง เพราะว่าหายาก ข้อมูลจริงๆเนี่ยของเหรียญแสตมป์แบบนี้เนี่ยแทบไม่มีเลย แต่ก็มีหลักฐานนะครับ การหลงเหลืออยู่นะแบบนี้นะครับ ว่าหายาก แล้วก็มีราคาจริงๆ ถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อ ค้น Google ค้นเข้าไปเหรียญแสตมป์ ร.5 นะครับ เสด็จกลับจากยุโรปแบบนี้ ถามไป หาไปว่ามีไหม โอเคนะครับ ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม และอย่าลืมกดติดตามนะเพื่อรับชมคลิปจากช่องด้วย โอเค วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆ FC ไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ